สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อันนี้เราเดินทาง 480 โลนะครับ กับอีสานกันนะครับ กับโดมนะครับพี่น้อง โอ้เมื่อคืน FC มาให้กำลังใจเต็มเหมือนครับเก้าอี้นี่ครับ เก้าอี้สองคันรถนี่บ่พอครับบ่พอนั่งครับพี่น้องเมื่อคืนครับ ล้นไปถึงหลังมิกเลยนะครับสนามกว้างๆนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามเก้าอี้กี่พันตัวนะครับมันมีป่ะ นี่ครับเก้าอี้สองคันรถสามคันรถครับ สวัสดีเก้าอี้ประมาณกี่ตัวครับ
มาต้องพัน
โอ้ ทั้งหมดเลยนะ
อยู่ที่
น่าจะใช้ไปประมาณ1,500
ใช้ประมาณพันนอตัวแล้วมันกองมาทั้งหมดแล้วต้องพันอยู่ที่ค่าประตูด้วย
หมดเลยนะเมื่อคืนเขาเข้ามาเก้าอี้หมดเลยนะ
หมดเลย
ครับ
หมดเลยก็2,000 ตัว
2,000 ตัวเลยใช่ไหม ครับเมื่อคืนนะครับเมื่อคืน เก้าอี้ 2,000 ตัวนะครับไม่พอนะแล้วคนยืนรอบข้างคนประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับเมื่อคืนครับ น้ำพอเลยไปเลยป่ะ โอ้เอาทีมงานแจ้งสบู่แห้ง ไปเดินทางปลอดภัยกันไปเลย พี่น้องตอนนี้กำลังเอาทัดลงนะครับ เอา คันนี้ 2,000 ตัวนะครับเก้าอี้คันนี้น่าจะไม่ถึงพันนะครับ หมดครับเก้าอี้ เนี่ย
ไฟประดับเนี่ย
ฮะ
ไฟประดับ
ยัง
พอจังใดเนี่ยสนุกงามดี เฮ็ดเป็นมัดเองจังได ยามอยู่บ้านดีเฒ่าชะเลแกชะลาไปแล้วก็ดี
เอา
ได้มาเฮ็ด
หุบเขาอะไรมันหุบได้แม่นติ
ฮุบได้ เนี่ยเป็นบ้านพัก
อืม อ่า
ที่มากินพื้นที่
แต่ยังหุบเขาหุบเขาหากันหุบบนหุบล่างเขาหากัน
กลางเพิ่นยังมืออาชีพเลี้ยงไฟอ่ะ
ฮะ
ภาคกลางเพิ่นยังมืออาชีพนั่นน่ะ
แม่น
เอาบัวไปเลยเด้
ว่าภาคกลางของแท้ดีน้ำเพิ่นขึ้นบ่จากหัวเพิ่นขึ้นน้ำบวชแล้วแม่งเพิ่นขึ้นจังได๋ซั่นเด้
เพิ่นเอาเสียกตัวเห็นเพิ่นเฮ็ดคือยังเพิ่นเอาใส่ต้นไม้น่ะแต่กี้งึดตาแตกน่ะ
ฮะ
ฟาดใส่เบ็ด ฟาดใส่เบ็ดแล้วก็สาวเสียก ที่หลอดไฟที่อยู่น้ำต้นไม้สูงๆนะ
อ่า
เห็นโอ้เพิ่นคิดเองเนี่ย
ว่าน้ำโบสถ์นี่ไหม
บ้านเฮามีเด้
น้ำโบสถ์นี่ไหมครับ
โบสถ์เพิ่นก็ปีนหลังคาเอาเสียกจ้องตรงข้ามกันเนี่ย
ว่ามันนี่เอาน้ำไอ้น้ำยอดน้ำอิหยังเพิ่นสิเฮ็ดจังเอานั่นนะ
ย่างแบบเดียวกัน
ฮะ
เอาเสียกฮัดเอวนั่นแหละไป
บ่
ครับ
ผมว่าเอา
ถ้าหากคนตกก็หลายคนแล้วเนี่ย คนตกก็หลายคนอยู่เนี่ย
น้ำช่อฟ้าน้ำหยังนี่มันเฮ็ดว้ามันขึ้นไปโอ้
กันตั้งหลายแสนเนาะ
อืม
ก็ย้อนมันอันตรายน้ำนี่แหละมันบ่ค่อยมีคนเฮ็ด
ก็ภาคกลางเพิ่นประดับไฟงานไม่ดีนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปฮอดประมาณบ่าย 3-4 โมงแลงบ่ฮอดอยู่บ่
ฮอดอยู่
4 โมงแลงเนาะ จัดการให้เฮาบันพูดเลย เอาไปเฮ็ดสมเฮ็ดแดดเดียวเฮ็ดลวกหนังหนึ่งๆกับ สังขยาเลยเฮา โอ้ยให้ขี้ลายโพดให้
จำเป็นเด้เฮ็ดได้แล้วมันบ่
โอ้ย ขายเลี้ยงสู้ทีมงานกันเพราะว่ามันดีกว่ากันซั่นดอกเจ้าสิมาให้ส่ำนี้แม่นบ่เอาเนาะโอ้ยให้พี่น้องเฮากินดีกว่าซั่นดอกพี่น้องงัวต่อตอดเมื่อวานครับผมจะไปสุมฮอดเงา <laughs> อยู่ข้า ลูกมันออกมาได้อาทิตย์หนึง ตัวเมียเขาก็ได้อาทิตย์เดียว เตียบแบบเลย
โอ้ได้เบิดนมผงก็ยังง้อผมละ เลี้ยงนมผงเบิดอีก3ถุงถุงละ 2,000 ก็ว่า ว่าที่กินยาเป็นอ่ะ
อันนี้แม่มันตายลูกมันตายก่อนนี่
เอ้า ลูกตายก่อน
แม่นครับลูกตายแล้ว
เอาเป็นยังคือตาย
ลูกมันของออกได้อาทิตย์เดียวไหมมัน
เอาแล้วคือตาย
ต่อเนี่ยเนียนเอาอ่ะ
โอ้ย
แต่แม่มันก็บ่ลุกไปเนาะ
ตายไปจงไว้ยัง
ฮะ ลูกก็มาลูกออกมานี่เขาก็สิได้อาทิตย์เนี่ย
มันสมควรขาตองแต่ลูกตายแล้ว
พี่น้อง เขากินปลาแล้วครับก่อนเดินทาง มาเลยกินข้าว ไหนกินครับ ที่ใช้ร้านที่ใช้กับของกับน้ำ โอ้
จกเขาแล้วโอ้ดีใจของเขาคุณอะไรด้วย
ขอจกก่อนดิ ขอไปจกแล้ว ขอยมากขอยอย่างไปจกเลยขอยยานบ่เลยเดินทาง บ่ได้กินของเลยเดินทางไกลหรอพี่น้อง
บ่ต้องย่าน บ่ได้กินดอก บ่ว่าจะได้กินดอก
กินอยู่คาบนึงอยู่เห็นว่ากันเลย กินจะคาบอยู่
บ่มันบอกว่าจะได้กินดอกคณะคาถา เซเว่นครับเซเว่น
เอาถ้าพร้อมก็คือมันนอนทั้งบ่อตัวเนาะ ถ้าพร้อมก็นอนอยู่ทั้งบ่อตัวจะไม่นั่งกินข้าวอยู่ที่ติ เห็นบ่ถามแปลกๆ <laughs> ถ้าพร้อมก็นอนอยู่ทั้งบ่อตัวเนาะ เนี่ยพี่น้อง เอาขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวเวลาเก็บของเดินทางครับ วันนี้ไปพักแรมที่สำนักงานนะครับที่โดมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า